สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตกันนะคะว่าถ้าหากเขาอยากบอกอะไรกับคุณได้ในตอนนี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงนึกถึงในตอนนี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้กันก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณและเขากัน พลังงานของคุณนะคะ ไนท์ถือถ้วย The Magician พลังงานของเขา สามไม้เท้า สามถ้วย ไพ่ใต้สำรับ10เหรียญ พลังงานของคุณนะคะจ๋ามองว่าคุณยังมีความหวัง ยังมีความหวังกับความรักความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าในตอนนี้ทุกอย่างมันดูไม่ชัดเจน ทุกอย่างมันมองไม่เห็นอนาคต แต่คุณก็ยังมีความหวังว่าคนที่คุณรอคอยหรือคนที่คุณคาดหวัง จะกลับมาเป็นครอบครัวของคุณในอนาคต แต่ข้อดีของคุณก็คือ คุณอาจจะรอคอยอาจจะมีความหวัง แต่คุณก็ไม่ได้หยุดตัวเอง คุณอาจจะมีชะงักบ้าง อาจจะมีพักบ้าง แต่คุณก็ยังพร้อมที่จะเดินต่อไปข้างหน้า ถ้าหากเขากลับมาทันในวันที่คุณยังต้องการเขา คุณก็สามารถให้โอกาสเขาได้ คุณยังไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง แต่คุณก็ไม่ได้หยุดรอเขาเฉยๆ ส่วนตัวเขาในตอนนี้จะเห็นพลังงานของการอยากกลับมาหาใครบางคน คนที่เคยเป็นครอบครัว คนที่เคยเป็นความรักของเขา และในตอนนี้จ๋ารู้สึกว่าความรู้สึกของเขาคือการอยากกลับมาหาคุณนะคะ เพียงแต่เขาไม่รู้ว่าณวันนี้ตอนนี้ถ้าหากเขากลับมาเขาจะอยู่ส่วนไหนในชีวิตคุณ หรือเขามีสิทธิ์แค่ไหนในชีวิตของคุณ แต่ความรู้สึกของเขาที่ทำให้เขาอยากกลับมา เพราะเขามั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่เขาต้องการสร้างครอบครัวด้วย นี่คือพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณคนที่รอมีหวังแต่ไม่หยุดนิ่งไม่หยุดรอ พลังงานของเขาคนที่เดินออกไปไกลแล้วแต่ตอนนี้กำลังจะกลับมา นี่คือพลังงานของคุณและเขานะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าถ้าหากเขาบอกอะไรคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้เวลานี้นะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ 9เหรียญ เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าและเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา คุณเป็นคนที่ไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อเขาเลย ความเป็นคุณมันมีความสวยงาม มีความดูดีอยู่ในนั้น คุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีดีพร้อมทุกอย่างในชีวิต และในวันนั้นคุณอุตส่าห์ลดตัวเองมาเลือกเขา จะใช้คำนี้ได้เลยนะคะ เพราะพลังงานของไพ่พลังงานความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าคุณลดตัวเองลงไปหาเขา คนที่แทบจะไม่มีอะไรเทียบเท่าคุณได้ ดังนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือสำหรับเขาแล้วคุณคือคนที่พิเศษ และเป็นคนสำคัญสำหรับเขาเสมอ เป็นคนที่เขาจะมองเห็นคุณค่าคุณเสมอ ไม่ว่าเขาจะทำผิดพลาดแค่ไหน แต่คุณก็ยังคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา แล้ว The Empress ขึ้นมายืนยันอีกอย่างหนึ่ง ขึ้นมาตอกย้ำจริงๆนะคะ คนคนนี้คนที่คุณมาถามถึง เขามองคุณเป็นคนที่พิเศษมากๆ เป็นคนที่ดีมากๆ เป็นคนที่สำคัญมากๆในชีวิต คุณไม่มีข้อเสียอะไรเลย ไม่ว่าการที่คุณกับเขาจะมีปัญหากันเลิกลากัน ไม่ว่าเพราะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ มันไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณไม่ดีหรือคุณไม่สำคัญ แต่ในตอนนั้นเวลานั้นเขาอาจจะใช้อารมณ์นำสติหรือนำปัญญา ดังนั้นเขาใช้อารมณ์เหนือเหตุผลใช้ความรู้สึกเหนือสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นขอให้คุณมั่นใจไว้อย่างหนึ่งเลยนะคะ ว่าไม่ว่าเขาจะเลือกอะไรหรือทำอะไรก่อนหน้านี้ ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีคุณค่า แต่จริงๆสำหรับเขาแล้วคุณเป็นคนที่มีคุณค่าเสมอในสายตาของเขา คุณเป็นคนที่เขาอยากให้อยู่ในชีวิตและอยากดูแลรักษาให้ดีที่สุด ราชาถือดาบ เขาอยากบอกคุณว่าในตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้วนะคะ หลังจากที่เขาอาจจะเคยลังเล อาจจะเคยมีความไม่ชัดเจน อาจจะไม่เคยตอบอะไรที่ดีให้กับคุณได้ แต่ในตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้ว และมันเป็นการตัดสินใจที่เขามั่นใจว่าเขาคิดมาอย่างดีแล้ว และเขาตัดสินใจที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ กลับมาดูแลคนที่ดีที่สุดเช่นคุณ กลับมาดูแลคนที่สำคัญที่สุดต่อใจเขาเหมือนคุณนะคะ The Tower เขาอยากบอกคุณว่าเขารู้ดีว่าเขาเป็นคนทำให้ทุกอย่างพัง เขาเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันจบ เขาเป็นคนที่ทำให้ความมั่นคงในใจของคุณที่มีกับเขามันพัง และในตอนนี้เขาก็รู้สึกผิดกับคุณมากๆ ดังนั้นการกลับมาในครั้งนี้เขาจะกลับมาตั้งใจ ตั้งใจรักคุณให้ดี ตั้งใจดูแลคุณให้ดีที่สุดแล้วเขาจะกลับมาสร้างความรักความสัมพันธ์และสร้างบ้านของเราที่เป็นความสัมพันธ์ให้มีความแข็งแรง มั่นคง และเติบโตไปด้วยกันอีกครั้งนะคะ เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำมันพังลงไป The Sun เขาอยากบอกคุณว่าชีวิตของเขา ไม่มีคุณอยู่ได้ แต่มีคุณอยู่ด้วยมันดีกว่า คุณคืออนาคต คุณคือความอบอุ่น คุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขา เขารู้สึกว่าถ้าหากเขาและคุณอยู่ด้วยกัน ถ้าหากคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขาจะสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้ในทุกๆเรื่อง ดังนั้นความหลงผิดหรืออะไรก็ตามที่เขาทำไปก่อนหน้านี้ เขาสำนึกผิดมากๆกับสิ่งที่เขาทำมันพัง และหลังจากนี้เขาจะไม่ทำผิดแบบเดิมอีก เขาจะตั้งใจดูแลรักษาคุณให้ดีที่สุดทั้งร่างกายและจิตใจ เขาจะทำให้คุณมีรอยยิ้มในทุกๆวัน และรอยยิ้มนั้นจะต้องเป็นของเขาเท่านั้น สองเหรียญคือการกลับมาในความสัมพันธ์ เขาบอกคุณว่าเขากำลังจะกลับมาในชีวิตของคุณในเร็วๆนี้นะคะ และหลังจากนี้เขาจะรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้เหนียวแน่น เขาจะรักษาความสัมพันธ์ไว้ด้วยความมั่นคงทางความรู้สึก เขาจะไม่ปล่อยให้มันหลุดมืออีก เขาจะไม่ทำลายความสัมพันธ์นี้อีก ไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบก็ตาม เขาจะไม่ปล่อยให้อารมณ์ของตัวเขาไหลไปตามสิ่งเหล่านั้น เขาจะยึดมั่นถือมั่นอยู่กับคุณ เพราะเขาเป็นราชาถือดาบแล้ว เขาตัดสินใจได้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด สี่ถ้วย เขารู้สึกผิดหวังและเสียใจมากนะคะ ที่ในวันนั้นเขาอาจจะเคยเลือกคนอื่นหรือเลือกเส้นทางอื่นแล้วทิ้งคุณไป คุณที่เคยมีแต่สิ่งดีๆให้กับเขา เขาผิดหวังเสียใจมากกับตัวเองนะคะ ที่พังทลายความสัมพันธ์ ทำร้ายคนดีๆแบบคุณ แล้วไปเลือกอะไรก็ไม่รู้ ใช้คำนี้ได้เลย เพราะเขารู้สึกว่าในวันนั้นเขาไปเลือกอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันไม่ได้ดีต่อใจ ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นหรือมีความสุขเลย ดังนั้นในตอนนี้นะคะ ช่วงเวลาที่เขายังไม่ได้กลับมาหาคุณ มันก็มีคนพยายามจะมาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้กับเขานะคะ แต่เขาไม่สนใจใครเลย เพราะตอนนี้จิตใจของเขาแน่วแน่และมั่นคงว่าจะกลับมารักคุณแค่คนเดียว The Hermit ในตอนนี้นะคะ เขาอาจจะนิ่งอาจจะเงียบไปนาน แต่เขากำลังเก็บข้อมูล กำลังรวบรวมข้อมูลว่าจะกลับมาในชีวิตคุณในรูปแบบไหน แล้วในตอนนี้คุณมีใครคนใหม่ในความสัมพันธ์แล้วหรือยัง เขากำลังหาข้อมูลเก็บข้อมูลของคุณอยู่เพื่อที่เตรียมจะกลับมาในชีวิตคุณนะคะ แต่เอาจริงๆตั้งแต่คุณกับเขาห่างกันไปแยกกันไป ไม่ว่าจะมีการบล็อกหรือไม่บล็อกก็ตามนะคะ คนคนนี้แอบดูแอบตามติดชีวิตคุณอยู่ตลอดในช่องทางที่เขาสามารถทำได้ คุณไม่ต้องคิดหรืออย่าคิดเลยนะคะว่าเขาละเลยหรือลืมคุณไปแล้ว เขาไม่เคยเป็นแบบนั้นเลย แต่ตรงกันข้ามเขายังแอบส่องแอบมองคุณอยู่เงียบๆเสมอ เพราะเหมือนที่บอกไม่ว่าเขาจะเลือกเส้นทางใหม่หรือเส้นทางไหนหรือเลือกใครก็ตาม แต่สำหรับเขาแล้วคุณคือคนที่สำคัญที่สุดแล้วมีคุณค่ามากที่สุดนะคะ The Moon เขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากให้คุณอยู่ข้างๆเขา เขาอยากดูแลคุณ การเห็นคุณอยู่ไกลๆมันยิ่งทรมานเขามาก ที่ผ่านมาเขาจะรับรู้เรื่องของคุณทุกอย่าง แต่ในตอนนี้เวลานี้บางคนคุณไม่ได้อัปเดตอะไรในโซเชียลเลย มันยิ่งทำให้เขาได้แต่ดูรูปโปรไฟล์ของคุณ หรือบางคน ถ้าหากรูปโปรไฟล์ของคุณเป็นตัวละคร เป็นตัวการ์ตูนมันก็ยิ่งทำให้เขาไม่เห็นรูปของคุณจริงๆ เขายิ่งคิดถึงนึกถึง และอยากพูดอยากคุยกับคุณมากนะคะ 6 เหรียญ เขาจะมาขอโอกาส ขอโอกาสในการซ่อมแซมสิ่งที่เขาทำมันพังลงไป เขารู้ดีนะคะว่าสิ่งที่เขาทำมันพัง มันไม่สามารถซ่อมแซมให้มันเหมือนเดิมได้ แล้วเขาก็ไม่คิดที่จะซ่อมแซมมัน แต่เขาคิดที่จะสร้างมันขึ้นมาใหม่ เพียงแค่คุณให้โอกาสเขาอีกครั้ง แล้วเขาจะเอาโอกาสที่คุณให้เขาเนี่ยแหละค่ะ ไปใช้ให้ดีที่สุด ไปใช้ในการสร้างความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาให้มันสวยงามและดีขึ้นกว่าเดิม มั่นคงขึ้นกว่าเดิม ขอเพียงแค่คุณให้โอกาสอีกครั้ง 1 เหรียญ สัญญาณของการเริ่มต้นใหม่อย่างชัดเจนและมั่นคง การเริ่มต้นครั้งนี้นะคะ มันจะมีการชัดเจน มีการร่วมมือกันสร้าง มีการร่วมมือกันคิด คุณกับเขาจะไม่มีคำว่าเธอและฉัน แต่จะมีเพียงแค่คำว่าเรา หลังจากนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะมีแต่คำว่าเรา จะทำอะไรก็จะคิดถึงอีกฝ่ายเสมอ จะทำอะไรก็ต้องนึกถึงใจอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ ไม่ว่าจะตัดสินใจอะไร คุณสองคนจะช่วยกันตัดสินใจ จะไม่มีใครยอมตัดสินใจอะไรก่อน ถ้าหากอีกคนไม่รับรู้ ซึ่งโดยเฉพาะเขานะคะ เขาจะไม่ยอมตัดสินใจอะไรเลย ถ้าหากคุณไม่โอเค ถ้าหากคุณไม่รับรู้คนคนนี้จะมาปรึกษาจะมาบอกคุณในทุกๆเรื่อง เพราะเขาอยากให้เราสองคนเดินหน้าไปด้วยกัน และสร้างทุกอย่างด้วยกันอีกครั้ง สองดาบ ตอนนี้เขากำลังวางแผนตัดสินใจนะคะ ว่าจะกลับมาในวันไหนเวลาไหน เขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะใช้วิธีไหนกลับมาหาคุณ ใช้วิธีไหนที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ ทำยังไงที่จะให้คุณให้โอกาสเขาให้อภัยเขา จะมองว่าเร็วที่สุดที่คนคนนี้จะติดต่อคุณมานะคะ ภายในเดือนมีนาคม เดือนเมษายน จ๋ามองว่าไม่เกินเดือนเมษาค่ะ ประมาณมีเดือนกันยาอีกเดือนหนึ่ง เร็วที่สุดคือเดือนมีนาคม เดือนเมษายน และช้าที่สุดไม่เกินเดือนกันยายน ที่คนคนนี้จะกลับมานะคะ แต่จ๋ามองว่าไม่น่าจะถึงเดือนกันยายน น่าจะเป็นช่วงเดือนมีนาเมษาที่คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เพราะเขากำลังตัดสินใจว่าจะกลับมาในช่วงไหน บางคนอาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวจ๋าเปิดเพิ่มให้อีก6ใบ เรามาดูกันว่า ถ้าหากเขากลับมาจริงๆ เขาจะทำได้อย่างที่เขาคิดไหม เขาจะกลับมาสร้างความสัมพันธ์ของเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหม สามถ้วย เขาจะกลับมาทำให้ทุกคนยอมรับในความรักของคุณกับเขา เขาจะกลับมาทำให้ทุกคนรู้สึกยินดีกับความรักครั้งนี้ของคุณกับเขา และทำให้คุณถูกเป็นที่อิจฉาของคนทั่วไป เขาจะทำดีให้กับคุณรักคุณเอาใจใส่คุณจนทุกคนต้องอยากมีแฟนแบบเขาหรืออิจฉาที่คุณมีเขาเป็นแฟน คนคนนี้อยากทำให้คุณภูมิใจเวลาที่เขายืนอยู่ข้างคุณนะคะ เจ็ดเหรียญ แล้วเขาตั้งใจจริงๆนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงอนาคตของเราสองคน เขามองเห็นอนาคตของเขากับคุณอยู่เป็นภาพในหัวจริงๆ และเขาเชื่อมั่นว่าเขาจะทำมันได้ เขามองว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันสามารถเป็นอนาคตของกันและกันได้ เพียงแค่เขากลับมาดูแลเอาใจใส่คุณให้มากกว่าเดิมและสม่ำเสมอ Judgment คุณกับเขามีเรื่องของเวรกรรมอยู่ในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขามันอาจจะเป็นคู่ของคามาหรือเวรกรรมก็ได้ ที่ต้องผ่านความเจ็บปวดเสียใจของการชดใช้กรรม ก่อนที่จะหมุนเวียนเข้าสู่ช่วงของการมีบุญร่วมกัน นั่นก็คือการกลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งหลังจากที่ผ่านเรื่องแย่ๆเรื่องเลวร้ายในความสัมพันธ์ไปแล้ว ดังนั้นหลังจากนี้ คุณกับเขาจะได้กลับมารวมเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งด้วยบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์ที่ยังเหลืออยู่นะคะ ราชาถือถ้วย แล้วคุณจะถูกรักโดยคนที่ตั้งใจรักคุณอย่างแท้จริง เขาอาจจะเคยทำผิดพลาด เขาอาจจะเคยทำผิดพลั้ง แต่สิ่งเหล่านั้นมันคืออดีตที่เตือนใจให้เขาว่าเขาไม่ทำแบบนั้นอีกกับคุณอีกเด็ดขาด ดังนั้นในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะรักคุณให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เขาจะทำทุกอย่างให้คุณมองเห็นความรักและความตั้งใจจริงของเขา และทำให้คุณลืมอดีตอันเลวร้ายที่เขาเคยทำลายความสัมพันธ์ของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ หนึ่งถ้วย เขามั่นใจว่าคุณยังรักเขาอยู่ และเขาก็ยังรักคุณ แล้วเขาก็มั่นใจว่าเราสองคนถ้าเรากลับมาเริ่มต้นด้วยกันด้วยความรัก เราจะไปต่อกันได้ดี แล้วเราจะเป็นอนาคตของกันและกันนะคะ ราชาถือไม้เท้า คนคนนี้ในวันที่เขากลับมานะคะ เขาจะพูดสัญญารับปากกับคุณทุกเรื่องที่เขาทำได้ จะย้ำคำว่าทุกเรื่องที่เขาทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องไหนหรือเรื่องใดก็ตามที่เขารับปากคุณ นั่นหมายความว่าเขาทำได้จริงๆ แล้วเขาจะทำให้กับคุณในทุกๆเรื่อง บางเรื่องอาจจะช้าหรือบางเรื่องอาจจะเร็ว แต่ถ้าอะไรที่เขายังไม่ได้รับปากหรือสัญญากับคุณ นั่นเป็นเพราะเขายังไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้ไหม แต่ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเขาจะไม่ทำนะคะ เพียงแต่เขาจะไม่รับปากหรือสัญญาอะไรที่เขาไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะเขาไม่อยากให้คุณต้อง เสียใจถ้าหากเขายังไม่สามารถทำให้คุณได้ในตอนนี้ แต่อะไรก็ตามที่เขาสัญญากับคุณเขาจะทำให้คุณทุกอย่างนะคะ และเร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำให้คุณได้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม คนที่เกิดวันที่ 8 18 28 คนที่เกิดวันที่ 9 19 29 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ